สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมมาดูรถมาใหม่เยอะๆเลยพี่น้องนี่ครับสงสาไปไหนยสงสาวันนี้ก็อยู่ที่อุ๋ยสารใต้ครับนี่บรรยากาศยามเชา้าๆน้่ครับโคเซียนก็จะจอดนะ นี่รถมารอคิวต่อดำนะพี่น้องครับนี่หลายคันมากเลยเข้ามาใหม่ครับส่วนใหญ่จะเป็นฮีโน่ครับฮีโน่เมก้าคันนี้ก็ยังไม่ย่นครับยังไม่ตัดคันสี่สวยมากคันนี้ครับเมก้าเมก้า ูภายในก่อนสวยสดเลยครับท่านผู้ชมในภายในญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นดูกันซีขันซีสวยมากเลยโอ้เดิมเดิมมันเป็นถุงลมนะนะ อันนี้ตัดกันสีเรียบร้อยถ้าจะรอขึ้นดำมาปุีิจะส้มจะส้มว้วมา,านสวยมากท่านผู้ชมดูวะญี่ปุ่นครับเดิมเิมเลย สวยสวยสวยมาดูโร้โรโบอป8น็อตทำสีแล้วพี่น้องเนี่ยครับใส่หมวกเรียบร้อยนี่โอ้ทำสีสวยมากเลยเนี่ยครับ เริ่มหล่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับลายรบบขอบแปดนอกก็อตกบประมาณนี้ดูบบหน,น่ของลูกค้าลำดวนครับคันนี้มาดูช่างเตะทำะไร คันนี้ส่งรถวันนี้ครับลูกค้าสำรงท่าปมะกอบเหมือนกันนะครับสวยงามมากครับเข้ามากี่โมงเด้ สาร้อนแล้วช่า,างสาทำไรลมไม่ตัดบอลองดูป่ะลองไหมเบิ้ลตัดสับระเบิดไหมนี่ท่อสวยมากเลยครับดูท่อเพางสาเท่าไรท่าเอสบอท่เอส อูดูเบาเบาเบานี้มาจากญี่ปุ่นน,นี่โอ,เอ,โอ้เสียงเหมือนพิกอัพเลยเนาะเสียงอะไรเด้เสียงอะไรเสียงเหมือนพิกอัพเลยเนาะนะช่างเตะจะรองให้ดูครับ สามหกเลยครับ,รบสันต์จะลองให้ดูนะเพื่อนเชื่นว่าสัส่นครับก็เลยมาสลับล้อเรียบร้อยแล้วเจ้าโรบิครับคิดว่าหล่อมากนะครับเนี่ยจันต์จันต์ ทันนั้นน่าจ,จะเป็นมาใส่บางฝุ่นนะครับเบรการ่ะมังครับโอ้มาดูฮีโน่คันนี้ครับ ตอนนี้ก็จัดส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้สวยมากครับผู้ชมดูว่ามิชลินไอมาสามคนครับไม่ได้มาสี่ครับถือว่าหล่อมากเลยครับมีไฟจะเป็นไฟกระจกครับข้างบนสวยงามมากครับท่านผู้ชมงามสวยงาม,งามหล่อจริงเลย ฮิโนโมเมกาครับคันนี้จุดขายก็น่าจะอยู่ที่นี่ครับคนชนสวยงามมากครับอ้ช่างปีมาจากไหนครับมาจากไหนครับนี่มาจากว่านหนักไหมเมื่อคืนไม่่อยเท่าไหร่ครับแต่ถึงสว่าง เจีมเลยพี่น้องนี่ครับตุ๊ตก,กตานี้นพ่นสีบ่โอ้น่าจะพ่นสีเองนะครับเท่ไปอีกแบบรลบพี่น้องสวยงามมากนี่ครับเจ้าของสังกัดอิสนานใต้ดำแต่ง อ้อันจัดให้ครับนี่รอลอมากนะครับนี่ครับทำอะไรอีกทำ,ทำอะไรฮะขัดเงาไหนเงาขัดสีนะ๋มอ,อมันต้องขัดบ่อ๋อ แล้วคลิปนี้สวัสดีครับผมฝากติดตามนะครับช่างเคีย์สยา,ายเตกบายๆครับผม